ขี่ช้าง จับอะไร จับอะไร ขี่ช้างจับอะไร
ขี่ช้างจับคนบ้า
ขี่ช้างจับคนบ้า ไม่ใช่แล้ว ตาได้ค่ะบาทอยู่เลยตานึกดีๆนะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นทายคำถามกับคุณตานะคะ คุณตาเอนะคะ วันนี้คำถามละห้าบาทนะคะสุภาษิตอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะกงกำกง
เยี่ยม
รับไปเลยห้าบาทนะคะห้าบาทนะกบใน
โลก ลงในกระดาษ
โอเค อันนี้ให้นะคะ กระต่าย หมายอะไร
ไม้กัน
โอเค กินบนเรือน
ที่บนหลังคา
โอเค ตาเก่งมากเลย เกลือเป็น เป็นไร เกลือเป็น
เรือสำราญ
เกลือเป็นเรือสำราญผิดนะตา ตา ผิดไปแล้วหนึ่งข้อนะ ขี่ช้าง ขี่ช้าง
ขี่ช้างชนกัน
ผิดนะหนึ่งตำน้ำพริก
แต่ประตู
น้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งอะไร
คอยกิน คอยกิน
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งเอาไว้กิน โอเค โอเค ผ่านไปหนึ่งนะคะ เข็นครก
ขึ้นภูเขา
เย้ ตาเก่งมากเลยตาได้แล้วหนึ่งคะแนนนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไก่เห็น
ตีงู
งูเห็น
ตีไก่
ตาผิด ตาผิด โอเค ขี่ช้าง จับอะไร จับอะไร ขี่ช้างจับอะไร
ขี่ช้างจับคนบ้า
ขี่ช้างจับคนบ้า ไม่ใช่แล้ว ตาได้ค่ะบาทอยู่เลยตานึกดีๆนะ โอเค ข้าวใหม่
ข้าวไม่
โอเค ตาได้ห้าบาทแล้ว โอเค ลูกไก่ในอะไร
กำมือ
โอเค ได้ห้าบาทแล้ว หัวล้านได้อะไร หัวล้านได้อะไร
วันนั้นไม่มี
โอเค ตาได้ ตาได้ยี่สิบบาทแล้วนะ เออ จับแพะอะไร จับแพะอะไร
กาแฟ
ชนอะไรโอ้
กินแกะ
ชน ตานึกดีจับแพะชนอะไร
กาแฟกินแกะ
โอเค ตา ที่ตาเล่นเกมเมื่อกี้ ตาตอบได้ห้าสิบบาทนะคะ ขอบคุณครับ ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย ตาบ๊ายบายแฟนคลับ โอเค เจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า